สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ก็หลังจากก็ลงตัวนี้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับ ขนาด ขนาดวาล์วนะครับสองเมตรสี่สิบเซนติเมตรนะครับพี่น้อง ครับตัวที่สองนะครับที่บนฟ้า ตัวนี้ก็เป็นลายท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันนะครับกับ ขนาดสองเมตรสามสิบสามเซนติเมตรเดี๋ยวมารับชมครับ ใช่พี่น้องมึงเนี่ยข้างบน
คือสั้นแท้
ดึงลงง่ายกันเว้ย โอ้ปวดเด้อ
ตอนนี้ ว่าวอยู่ประมาณสองร้อยเมตรครับ
หิวข้าวบ่ล่ะน้อง หิวข้าวบ่ หิวอยู่บ่ฮะ เออไปเที่ยวพัทยาบ่แบบ งานได้ใส่เชือกตาไก่เบอร์ สองจุดห้า มิลเนาะ ความยาวมันเท่าใดวะ สองมิลน่ะสองมิล สองจุดห้ามิลน่ะ บ่แม่นสามร้อยอยู่บ่
สอง ยาว สองจุดห้านั่น หารครึ่งพอดี แม่น ม้วนหนึ่งหารครึ่ง
ม้วนหนึ่งประมาณ สามร้อยกว่าเนาะ ระวังปิวเด้อ เราที่บนรถนะ ครับ ระวังปิวได้บนรถ
รออยู่หัวรถ
ไอ้ว่าตัวมันเป็นเกียร์เดียวเพื่อน เรียนง่ายพร้อม เป็นเทื่อเดียวเพื่อน ส่วนมากจุฬามีแต่แต่ง เทื่อสองสามเทื่อเด้เทื่อ
เบิ่งจากระยะเชือกความชันประมาณ
ร้อยเศร้า ฮะ ใช่ พี่ส่งสัวพร้อมบ่
จุฬาส่งสอแนวใดอีก
พยาบาลประกาศหมอลำบ่เนี่ย นั่นมอง บ้านหมอลำบ่เนี่ย
ว่าวก็ค่อยค่อยลอยลอยลงมานะครับ
แต่พี่นี่นะผมตอบกันทุกปีเนาะ ปีปีหกหกหกหา ราคาอย่างนี้ นั่นเมื่อแม่นบอกกันน้ำอยู่บ่ปุ๊บ
เดี๋ยวเรา ไปชมบรรยากาศ พื้นที่ต่อครับ อันนี้ ว่าวมันยังอยู่สูงอยู่ครับ ขึ้นงามขึ้นดีครับว่าวตัวนี้ เทคเดียวครับเมื่อคืน นี่เป็นพื้นที่นะครับ เดี๋ยวสิ ถ่ายว่าวให้เบิ่งแบบเต็มที่ครับบัดนี้ ครับ อันนี้บ่แม่นภาพถ่ายเด้อครับ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะครับ
แอบซะเนาะ นี่เนาะแบบมามันลอยลมเนี่ยนี่เนาะตอนเที่ยงเนาะ
ย้าน
ฮะ
ย้านท่านผู้ชมเข้าใจผิดว่าเป็นภาพถ่าย อันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะครับ
เรื่องยังดีเจ้า
ว่าวตอนนี้อยู่ประมาณหกสิบเมตรครับ
ว่าจะสมดุลใจ โอ้กว้างไปเนาะหากบเนาะ เห็นปะ พวกพวกพวกมันอยู่วะ
ว่าวตัวนี้คันลงพื้นมานะครับ จับเคราได้ ได้แชมป์นะครับผม องค์ประกอบโดยรวมนี่ครับ สมบูรณ์ครับ ว่าว สนูยังดังนะครับ ลมก็เบิดไปแหน่แล้วครับ มันสวย เอาใจช่วยอ้ายบ่าวเจ๋งครับว่าสิจับเคราได้บ่ครับ
นี่เนาะแบมกันขึ้นแนวนี้เนาะแบม ดวงเนาะ
โอ้ ว่าวเสียแล้วครับ
ฮะ
ลมยังก็เว้นดวงดวง แล้วแล้วแต่จังหวะว่าวไหล แต่มันขึ้นนี่กันเด้อวะ กันลมบ่กดเชือก มันถ่วงสร้างหลายก็ขึ้นไป
เดี๋ยวเราแบมเอ้ย คือสุกส้นเนี่ยแบม เดี๋ยวเขาวนได้อยู่บางเทื่อมันบ่ได้ที่ห
ว่าวก็เหลือประมาณสิบเมตรครับ ตัวนี้บ่น่าสิเป็นปัญหานะครับ แต่ว่าอิหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับ พี่น้อง เบิ่งความฝีมือครับ สุดยอดครับ ชนะเลิศครับตัวนี้ โอ้ย
นี่แหละของผม กล่องมันดำเสียงมันถือกันหวะเนี่ยยุบโป๊กลง เอาเรื่อง หมายถึงเมื่อยจวบ
ปีหน้าจุฬาหกเมตรครับ เพิ่นว่า
เอาไว้ไอ้นะตัวนั้น เอาไว้ไอ้นะตัวนั้น
ถ้าคลิปนี้ฮอด สิบล้านวิว
เอามา
บ่าวเจ๋งเพิ่นสิเฮ็ดจุฬาหกเมตรครับ
เออครับ
อันนั้นเพิ่นให้ถ่ายรูปซื่อเด้อ เพิ่นบ่ให้เอาไปเดะนั่น
ดันดันไปข้างหลังอีกดันดันดัน ใส่วะอ่ะ
แนมแนม
พอ ตัวนี้สดกว่าเนาะ
แม่น
แบบตัวเดียวกัน
คนละแบบพอ